พี่บอลผมได้เป็นอีเมลมาเป็นเงี้ยในทั่วไปเลย ผมเล่นอะไรเนี่ยเล่นโอ้โห เอ ดีซี เหรอแล้วพี่พี่คิมเป็นซับด้วย
เอดีเออ
อืม ไม่ก็ไปเอาให้เลือดเต็มก่อนนะ
เว้ย sorry sorry
ปรากฏตรงนี้
เราเราเราอยู่อย่างสงบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมาซัดกูแล้วเฮ้ย
vision กลางมันหายไปแล้วดิไม่เห็นโอ้เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห sorry ว่ะมิก เอาว่ะ
ตอนนี้ก็แล้วแต่ไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ซัดแม่ง
เมกาทีพี
เออ
พี่พี่คิมมาได้ก็ดีเอาเฮ้ยไอ้เฮ้ยกูกูคิดจะเล่าหนไปไปเปิด <laughs> กูอึ้งเลย
เรา สงบศึกจบแล้วมาได้เวลาต่อยกันแล้ว
ไอ้บิ๊กไอ้เหี้ย รักก่อนน้องรัก
เวลาสงบศึกจบลงแล้วเพื่อน
พี่ขอโทษน้องพี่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 อยากจะช่วยนะแต่ว่ากูทำอะไรไม่ได้
เออมันกรติยัดกูแน่เลยถ้าเกิด
เกลียด
กันวะ
เอาป้อมมาเอาป้อมมา มิก สวย
เอาเลยเอาเลยได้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  ไอ้เชี่ย
อะ อาการหนักทั้งพี่ทั้งน้องเลยเฮีย เฮ้ย
ของกู
โคตรเฮีย
ฮ่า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 ฉันคือผู้สร้างโลกใบนี้เอาเรื่องไป
สร้างพ่อมึงอ่ะ
เบียวชิบหายไอ้เหี้ยเบียวชิดเลย
ไอ้เหี้ยกูลืมกูลืมกูลืม
ล้านแม่ง
เบียวชิดเลยสุด
เอาแล้วไม่เอาไอ้ตัวใหญ่อะฮะตัวเล็กทำไมวะ
ล้านแม่งเลย <laughs> เหมือนไส้
โอ้ยเหี้ยไออันอันตัวสุดท้ายแปลกๆอะ เออนั่นแหละแล้วแบบแล้วป่ามันก็แบบเออคิดเหมือนกันเลยว่ะต้องมันต้องหลบแน่นอนเลยแล้วแม่งก็กดแบบทันทีทันใดอะ
เหี้ย ต่อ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 
เฮียมันกด skill นอกไปได้น่าเกลียดมากแบบป่าไอ้เฮียกูเล่นไม่เป็นด้วยมึงไม่มีวอร์ดในในพุ่มมึงจะเล่นพุ่มยังไงอ่ะโง่อ่ะ
เย่เวก้าส่งห้าสิบสแต็กฟรีไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้
น้องกูแตกคนนี้
มันไม่แปลกเลยแต่แม่งแบบรำคาญอะผมแม่งเดินออกป้อมไม่ได้เลย แน่นอน
เอ้า
อ๋อ
เอสไป
มิกมิกพี่ต้องการตัวมิก
ผมก็ต้องการเคสเหมือนกัน อ่าดีดีเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว
ว่าจะไม่แฟดแล้วนะ
กูดีนะกูมีฮิว
ว่าจะไม่แฟดนะแต่ว่ามึงบีบบังคับกูจริงๆว่ะ
เฮ้ยแล้วแล้วคือเมื่อกี้เนี่ยเวเวทนั่นก็มาแบบทุกคนแม่งรู้เลยว่าถ้าไม่มาแม่ง
เฮ้ยมัน
เอ ดี ซี กูตาย เอ ดี ซี กูโง่
อืมใช่
ควย ไอ้เหี้ยเอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมันติดโกงไงมันไม่ได้อยู่ในการคำนวณด้วยโกงอ่ะ
โอ้ยเศร้าอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วใครจะไปรู้ว่ามึงเข้าโกง
กูกูออกไอ้นี้แล้วกูออกไอ้ไอ้ต้านทานแล้วกูออกวอลคิรี่แล้ว
อ้าวมึงก็ไม่ออกอ่ะเออไม่ได้ห้าม
เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอคอลเลคเตอร์ก่อนเอาอีกตัวอีกตัวอีกตัวมันไม่มีติมันไม่มีติอย่าลืมอย่าลืม พี่ตีโง่มันก็มันก็สู้พี่ไม่ได้ เฮ้ยทำไมมันออกเกาะนั้นมาวะ
มันมีได้มันมีได้
เฮ้ยสู้สู้ไม่ได้เหรอชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอ้าพี่ตีโง่มันก็มันก็สู้พี่ไม่ได้
มันมีได้
มาดิอยากได้สัก จังหวะสวยๆไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว กูรู้เลยจังหวะที่แม่งวางกงไม่ไหวแล้วแล้วก็เราจะไม่ไหวแล้วผมต้องกลับบ้านก่อน
ข้ามสิมัน
โอ้ย ไม่ต้องสนไม่ต้องสนไปก้า มาเอาป้อมก่อนเฮ้ย
ไม่ต้องสดเวก้า
ก็แม่งไปสองคนให้ผมทำไงวะอีกอย่างหนึงคือผมตีป้อมจนป้อมจะแตกแล้ววันที่พี่ผมจะไปอะ
เฮ้ยมิกสมแล้วนะที่พวกเราเป็นคู่กันเฮียคิวพอๆกันเลย
เลนกลางครับขอขอขอป้อมกลางแล้วก็ชี้หมดเลยนะครับ ยิงตายอยู่ยิงกล้ามา ฝั่งนู้นสามตัวอยู่ไหนล่างหมดเลยใช่ไหมเหลือใครวะไม่อยู่ล่างมันจะยิสู้ได้โอเค
เอาฟาร์มต่อฉุย เรียบร้อย
โอ้โห ความเชื่อมือ
ไอ้เหี้ยกูเห็นเลยแม่งมึงพยายามไล่อยู่แม่งฟาร์มคีปต่อไอ้เหี้ย
กะเอา บอลบอลกูจะบอกให้นะออกมามึงตายแน่
โอ้เอื้อโอ๊ยเอาไม่ตายด้วย เออ
กูไป กูไปแล้ว ก็กูฉลาด
มาตะแยกกับกระบี่กระบี่ไซเฟอร์ไซเบอร์ของเขามาแล้ว
แต่มันจะแย่สู้ผมไม่ได้เลยแม่งแบบแม่งเบิร์นไม่ตายอะแม่งเบิร์นไม่ตายแม่งก็ทำอะไรต่อไม่ได้เลย
อ๋อเฮียเออ
เฮ้ยไปไปไป ไป ไปดิ
เอ้ยพี่พี่ไล่มันมาเดี๋ยวผมก็ฆ่ามันเองเร็ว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  เออแค่นั้นโอ้ยเพชรมาติดบอลต่อแล้ว
เอามันมาแล้ว
โอเค
อยู่นอกแผน เอ้าอยู่ในแผน เฮ้ยมิกเกาะขาวหายไปไหนน้องรัก
ถามคาตาดีเฮีย
ของมึงกับของกูนี่ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะไล่ๆกันเลย จบแล้วนะที่พวกเราไปอยู่เลนคู่กัน
เดี๋ยว ชิว
มึงสองคนเกิดมาคู่กันไงมึงสองคนเกิดมาคู่กันไง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครตีกู อ๋อได้เลยครับพี่ผมจ้างไปครับ
โอ้ยกำลังไปจริงด้วย
กำลังไปครับเนี่ยกำลังตายครับเดียว
ไอ้ชี้ยกดผิดโอ้ยกูตายละ
โดนโดนเออไม่โดนอีกเออเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกด W ทำเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยสมองเมื่อกี้โง่จัดอะ
บอลบอลบอล
รอไออีก่อนรอไออีก่อนบอกเลยว่าฝั่งนู้นตายอะ เดี๋ยวออกไออีเสร็จแล้วก็ออกอะไรต่อวะ
โอ้ยเหี้ยแปด
นี่บอลดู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 
เดี๋ยวนี้เขายังออกสปีดเวทอยู่ไหมพี่จำไม่ได้
เอ๊ะ
แม่งกดกันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไอ้เหี้ย
จะกดทำไมคาตาเฮียให้กูดีกว่าคิวกูเนี่ยคุ้มค่าสุดแล้ว
ยอมก็
เสร็จ
เห็นแล้วเห็นแล้วผม จะรอเพจนะ เข้าใจแล้วทำไมพวกเราไม่ถึงเป็นอย่างนี้กันไอ้เหี้ยเอ้ยคนเขาตีบอลลอนกันเออเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเหี้ยเอ้ยรอคนอย่างเดียวเลย
อาดัก เอ้ย
รอคนโง่เดินมา
เอาก็มันก็คือเออเรียบร้อย
เฮ้ยรอดว่ะ
ไม่ตาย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 
ครวย อาริต้าแฟดออก
กูเจอโอ้โหอลิต้าจังหวะสุดท้าย เอ้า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  ได้ไงกัน ต้องการตังค์อีก ห้าร้อย
โอ้เอ้ยมีคนกลับแล้ว
ไม่ไม่รอต้องรอให้ฝั่งนู้นนั่งอันนี้ กลับหนึ่งคนทำอะไรไม่ได้
โอ้โห บอลไล่อะไรอ่ะอ๋อเดี๋ยวจะ
โอ้โหออกเวทเหรอไอ้เหี้ยไม่เห็น
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาบอลไปช่วยเขาสิ
เอามังกร เอ้ยเอาบาลอนเสร็จอย่างเฮ้ย
ยังไม่เกิด
เกิดแล้วเกิดไปวิหนึ่งแล้วดิ พี่พิมตายไหมนะไม่ตายโอเค ได้หมดอะ
วู้ฮู
เอ ดี ซี ก็เอ
้
ดี ซี เนาะฮิวฮิววิ่ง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  สามทางสามทางให้ใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีสามทางก่อนสามทางก่อน
ไม่ต้องแล้วแหละ
ไอ้เฮ้ยเอ้ย สามทางของฉัน
จีจี